มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำ และเดือดร้อน อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว จงรีบ ทำความเพียรในการทำความดีเสียในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้เป็นวันดีเป็นสีวัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันออกพรรษาเป็นวันมหาปวารณา เป็นวันที่พระสงฆ์ทั้งหลาย ออกพรรษา ท่านสาธุชนทั้งหลายก็คงจะไปบำเพ็ญบุญ ตักบาตรทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมรักษาศีล ปฏิบัติธรรม ที่วัดกันเป็นจำนวนมาก แต่บางทีก็อาจจะ ไม่ได้ไปวัดเพราะเกรงว่าไปในคนหมู่มาก กลัวจะมีการ แพร่ระบาดของโรคโควิดอันนี้ก็เป็นความกลัวของเราเอง ควรระมัดระวังไว้ก็ดีเหมือนกัน ในบางที่บางแห่งบางชุมชนบางหมู่บ้าน ก็เป็นชุมชนที่ปลอดภัยเรียกว่าเป็น safety zone เป็นชุมชนที่ปลอดภัย ประชาชนในชุมชนได้รับการฉีดวัคซีน 90% ขึ้นไปก็ถือว่าปลอดภัย แต่ตรงไหนที่ยังไม่ปลอดภัยเราก็ระมัดระวังปฏิบัติตามมาตรการ ที่ทางกระทรวงสาธารณสุข ให้เราได้ปฏิบัติ ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมส ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องระมัดระวัง ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันออกพรรษาถือว่าเป็นวันที่สำคัญของเราชาวพุทธ ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์โดยเฉพาะบรรพชิต ท่านได้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส3 เดือน เพื่อประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกัน เป็นจำนวนมากในคนหมู่มาก ย่อมมีความประพฤติที่แตกต่างกัน ดีบ้างไม่ดีบ้าง ผิดใจกันบ้าง อ้าวแล้วเป็นบรรพชิตยังจะต้องผิดใจกันทำไม่ถูกใจกันด้วยหรือ ก็บรรพชิตก็ยังเป็นผู้มีกิเลสอยู่แต่ว่ายังเป็นผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ยังหมั่นปฏิบัติธรรม ต่างคนต่างนิสัยใจคอมาอยู่รวมกัน ทีนี้เมื่อออกพรรษาแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้สงฆ์ทำปวารณากรรม ปวารณานี่ทำอย่างไร ปวารณาก็คือเปิดโอกาสให้คนอื่นว่ากล่าวตักเตือน ตนเองได้ โดย เรียกว่าไม่มีการโกรธเคืองกัน ในการว่ากล่าวตักเตือนก็ต้องว่ากล่าวด้วยจิตเมตตาด้วยความปรารถนาดี ผู้ถูกว่ากล่าวตักเตือน ก็เปิดใจกว้างยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่จะกล่าวตักเตือน โดยมุ่งความปรารถนาดีเป็นหลัก ผู้ที่ปวารณาต่อกันหรือเปิดโอกาสให้คนอื่นว่ากล่าวตักเตือนก็จะบอกว่า ท่านขอรับเราได้อยู่ร่วมกันตลอดไตรมาส3 เดือน ท่านได้เห็นได้ยินได้ฟังเกิดข้อรังเกียจ ในความประพฤติอะไรของกระผม ท่านจงว่ากล่าวตักเตือนกระผมด้วยจิตเมตตาด้วยเถิด นี่เป็นวิธีการของ พระภิกษุสงฆ์กระทำกัน พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นก็ให้อภัยซึ่งกันและกันตักเตือนซึ่งกันและกัน แล้วก็ปรับปรุงความประพฤติของตัวเองปฏิบัติเสียใหม่ ก็จะเป็นสุปฏิปันโนเป็นพระสงฆ์ที่ดีต่อไป เพราะว่าเมื่อออกพรรษาแล้วก็จะต้องออกไปเผยแผ่ธรรมะจาริกไป สู่คามสู่หมู่บ้านสู่นิคมต่างๆ เพื่อที่จะนำธรรมะนี่ไปเผยแผ่แก่ญาติแก่โยมทั้งหลาย การปวารณานี่เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นว่ากล่าวตักเตือนตัวเราเองได้ ในส่วนของคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถ นำเอาวิธีการของพระสงฆ์นี้ไปบูรณาการใช้ได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะในครอบครัวของเรา พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ เราก็ควรปวารณาต่อกัน เปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยจิตเมตตา พ่อ ว่ากล่าวตักเตือนแม่ด้วยนะเราอยู่ด้วยกันมาตลอดไตรมาส3 เดือนนี่ แม่ประพฤติผิดอะไรทางกายทางวาจาหรือใจ พ่อรังเกียจแม่ เรื่องความประพฤติในด้านใดก็จงว่ากล่าวตักเตือนแม่บ้างนะ บอกได้เลยแม่จะปรับปรุงตัวเองใหม่นะ ผู้เป็นสามีผู้เป็นพ่อบ้านก็เช่นเดียวกันก็ควรจะเปิดใจกว้างแม่ว่ากล่าวตักเตือนพ่อได้นะ เคยเห็นเคยได้ยินเคยได้ฟังหรือนึกรังเกียจความประพฤติของพ่อในเรื่องใดก็ว่ากล่าวตักเตือนพ่อพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติให้เป็นสามีที่ดีให้เป็นพ่อที่ดีของลูกในการต่อไป อย่างนี้ครอบครัวเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ลูกก็เช่นเดียวกันพ่อครับแม่ครับว่ากล่าวตักเตือนลูกได้ตลอดนะครับ พ่อแม่อยากให้ลูกปรับปรุงความประพฤติในเรื่องใด รู้สึกรังเกียจสงสัยในเรื่องอะไร ลูกเล่นเกมมากไปหรือเปล่าลูกช่วยงานคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือเปล่า ลูกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนไหม พ่อแม่ตักเตือนลูกได้เลยลูกจะปรับปรุงตัวเองใหม่ อย่างนี้ครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุขเพราะต่างคนต่างสามารถ ว่ากล่าวตักเตือนตัวเองได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ชาวพุทธเราควรจะนำมาประพฤติปฏิบัติควรจะนำมาบูรณาการ ในการปรับปรุงครอบครัวของเราให้ดียิ่งขึ้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายออกพรรษาแล้วก็อย่าออกจากคุณงามความดีต่างๆตลอดระยะเวลา3 เดือนหลายท่านหลายคน ได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ในการงดเว้นจากเหล้าบ้างจาก สิ่งเสพติดต่างๆอบายมุขต่างๆ เรางดเว้นตลอด3 เดือนท่านงดเว้นได้แล้วเหลืออีก9 เดือนจะเข้าพรรษาใหม่ อย่าเพิ่งฉลองกันอย่าเพิ่งออกจาก ความชนะชัยชนะที่เราได้รับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าชิตัญจะรักเขอนิเวสโนสิยา เมื่อเราชนะแล้วก็จงรักษาความชนะนั้นไว้อย่ากลับให้เป็นผู้พ่ายแพ้อีกเมื่อเรางดเว้นสุราเมรัยเล่นการพนันหรือความประพฤติไม่ดีไม่งามอะไรต่างๆได้แล้ว ก็ควรรักษาชัยชนะของเราไว้อย่าให้เป็นผู้พ่ายแพ้ได้ จะได้เป็นผู้ชนะตลอดกาล อุปมาเหมือนกับทหารเมื่อได้ค่ายของข้าศึกได้แล้วก็ควรจะรักษาค่ายหรือดินแดนนั้นไว้ให้ได้อย่าให้ข้าศึกนั้น มาเอา ชนะกลับคืนมาเอาดินแดนนั้นกลับคืน เราก็จะเป็นผู้ชนะไม่แท้จริง สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราควรจะวางแผนในการดำเนินชีวิตของเราต่อไป เพราะว่าชีวิตของเราไม่จีรังยั่งยืนไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ ชาวพุทธเราควรจะตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าอยู่ตลอด ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าในการทำคุณงามความดีทำบุญกุศล เราควรจะมีความเพียรในเรื่องอะไรเพียรในการระวังใจไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นไม่ให้ความชั่วมันเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ละความชั่วละบาปนั้นเสีย สิ่งที่เป็นคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศลที่จะเป็นประโยชน์ต่อการนำทุกข์ออกจากชีวิตของเรา เราก็ควรจะบำเพ็ญให้มากปฏิบัติให้มากตลอดและรักษาบุญกุศลคุณงามความดีนั้นไว้ตลอดเราก็จะเป็นผู้ชนะ การออกพรรษาก็จะมีประโยชน์กับเราออกพรรษาแล้วอย่าออกจากบุญจากกุศลจากคุณงามความดีเคยทำบุญตักบาตรเคยใช้ชีวิต ในศีลในธรรมอย่างไรก็ควรประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นและก็ทำให้มากยิ่งขึ้นไปเพื่อชีวิตของเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขจะได้อยู่ดีมีสุขจะได้มีความ เป็นชีวิตที่เป็นสีเป็นสันมีคุณมีค่าในการที่เกิดมาในการดำเนินชีวิตของเราเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันที่เราทั้งหลายมีชีวิตอยู่เป็นวันออกพรรษาก็ขอให้เราทั้งหลายได้อิ่มบุญอิ่มกุศล อิ่มบุญอิ่มกุศลในที่นี้ก็คืออิ่มบุญก็คืออิ่มด้วยความสุขที่เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญบุญของเราอิ่มกุศลคือมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นในการที่จะนำตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะโรคภัยร้ายโควิดทุกท่านทุกคนธรรมสวัสดีเจริญพร